สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่สัพเพเหระเกี่ยวกับการเกษตรครับ วันนี้ผมสว่างภูคลองแถวก็มาพบท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับ ได้เวลาก็คงจะอีสานก็ว่ากินข้าวแลงแล้ว มานั่งโซเลกัน <laughs> ทานหลังจากรับทานข้าวเย็นแล้วก็มานั่งคุยกันนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ปีนี้แล้งมากนะครับ แล้งผมต้องยอมรับว่าแล้งสุดๆปีนี้เหมือนอีสานนะครับ อีสานนี่ข้าวตายนะครับ ข้าวบางจังหวัดตายเลยนะครับน่ากลัวมากปีนี้ ไม่รู้ว่าข้าวนาปีที่อาศัยน้ำฟ้าน้ำเทวดาจะได้เกี่ยวไหม คือถ้าไม่ได้เก็บเกี่ยวหมายถึงว่าขาดทุนนะครับ ค่ารถไถค่าพันธุ์ข้าว ซึ่งทุกวันนี้คนไม่มีใครเก็บพันธุ์ข้าวอยู่แล้วนะครับไม่มีใครเก็บพันธุ์ข้าว มิฉะนั้นก็ต้องซื้อทั้งหมด เผลอๆบางนาบางแปลงเนี่ยหว่านปุ๋ยไปแล้ว แล้วแมลงตายนะครับ ทางรอดจริงๆนี่การทำเกษตรผมว่าก็ลำบากอยู่นะครับลำบาก ถ้าเราไม่ขุดบ่อเก็บน้ำขุดให้ลึก กะจะให้น้ำเนี่ยมันซึมออกมาด้วยน้ำในสระเนี่ยให้มันซึมออกมาด้วย แล้วก็ถ้ามีน้ำฝนต้องเก็บไว้ก่อน เอาไว้ใช้เวลาฉุกเฉิน คงอาศัยเทวดาเหมือนเดิมน้ำฟ้าเหมือนเดิมลำบากครับ ถ้าทำเกษตรไม่ลงทุนจริงๆจังๆไม่เอาจริงเอาจังคงจะลำบากนะครับ แนวทางหนึ่งก็คือถ้าเรามีสระแล้วนี่แหล่งน้ำธรรมชาติน้ำห้วยน้ำคลองน้ำหนองเราต้องสูบเข้ามาเก็บที่สระเราไว้ แต่บางท่านก็บอกว่าการขุดสระเนี่ยก็ขุดมาเยอะแล้วแต่มันไม่ได้ผล ที่ไม่ได้ผลเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะไปขุดในที่ดอนอีสานว่าขุดอยู่เทิงพูนเทิงโน่นพูน <laughs> แต่หลักวิธีการที่ถูกต้องจริงคือต้องอย่าไปขุดที่ดอนนะครับ ขุดที่มันลุ่ม นาของเราเนี่ยแปลงไหนที่มันต่ำที่สุด ให้ไปขุดแล้วมันจะมีน้ำออก คือน้ำจากข้างบนจะซึมลงมาที่นี่หมด พอซึมมาที่นี่เราจะมีน้ำสูบกลับไปใส่นาข้าวนะครับ คือเกษตรกรคิดว่าการที่ไปขุดบ่ออยู่ที่สูง พอมีน้ำก็จะปล่อยลงมาใส่ข้าวใช่ไหมครับ อันนั้นน่ะตามหลักธรรมชาติเนี่ยน้ำจะไหลจากที่สูงลงที่ต่ำก็จริงนะครับ แต่ด้วยเหตุว่ากว่าน้ำจะเต็มบ่อที่อยู่ที่สูงเนี่ยน้ำที่นาเราเนี่ยมันก็ล้นอยู่แล้ว เยอะอยู่แล้วไม่ได้ใช้หรอกครับ แต่ถ้าปีไหนมันแล้งนี่น้ำในบ่อแห้งก่อน สังเกตไหมครับนี่มีฉะนั้นขุดผิดหลักขุดผิดที่นะครับ ผมว่าในความเสี่ยงของการทำนาทำไร่ ไม่ว่าจะปลูกผักปลูกพืชทุกชนิด ถ้าไม่มีแหล่งน้ำนี่คือความเสี่ยงแล้วล่ะครับ ต้องขุดเองแล้วอาศัยใครไม่ได้แล้วนะครับ สอบถามครับรองพื้นแล้วนาข้าวครับอีกกี่เดือนใส่ปุ๋ยสูตร ให้ต้นทนครับ คือจริงๆถ้าทำนานี่นะครับทำนานี่ ถ้าเป็นนาดำเนี่ย ก็จะใช้ปุ๋ยรองพื้นตั้งแต่ดำอยู่แล้วประมาณสัก25วัน30วันก็มาหว่าน ปุ๋ยแตกกอผมแนะนำให้999ปนินทองเลยนะครับ แล้วรอดูเลยครับว่ามันเขียวไปจนถึงนู่น ข้าวตั้งท้องให้ใส่730อีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าเป็นข้าวนาหว่านนะครับคราวนี้ ข้าวนาหว่านเนี่ยส่วนใหญ่พอหว่านข้าวงอกขึ้นมาแล้ว งอกขึ้นมาแล้ว มีน้ำมีท่าก็หว่านสารปรับปรุงดิน อีกสักประมาณสัก30วัน ก็หว่านแตกกอ999นะครับปนินทอง หรือบางท่านเคยใช้1055ก็ใช้1055ไปนะครับ แล้วก็รอรับรวงอีกรอบหนึ่งนี่คือทำนานะครับ แต่วันนี้ผมอยากจะ มาแชร์มาแลกเปลี่ยนนะครับเกี่ยวกับการทำเกษตร คือ ยุคโควิดเนี่ยยุคที่เศรษฐกิจย่ำแย่นะครับราคาผลิตผลทางการเกษตรก็ย่ำแย่ไปด้วย เหมือนยางพาราเนี่ยครับ เวลาเราไปพบเกษตรกรเกษตรกรก็บอกราคาไม่ดีนะครับ ถ้าจ้างคนกรีดไปไม่รอดนะครับมิฉะนั้นต้องกรีดเอง อ๋อสารปรับปรุงดินแล้วนะครับจาก อินทรีย์แท้ๆเลยครับจากการหมักอินทรีย์โดยใช้จุลินทรีย์ย่อยนะครับแล้วเราก็มาเติมพวกแคลเซียมแมกนีเซียม เข้าไปเพื่อจะปรับความเป็นกรดเป็นด่าง เพื่อจะให้ pH สูงสารปรับปรุงดินเราเนี่ย pH 7.5 ถึง 8 นะครับ เวลาเอาไปใส่ในดินเนี่ยปรับความเป็นกรดเป็นด่างของดินเสร็จแล้วตัวอินทรีย์เนี่ยเป็นการเติมอินทรีย์ให้กับดินนะครับ คือโดยทั่วๆไปเนี่ยสารปรับปรุงดินในท้องตลาดมีเยอะมากนะครับแต่วัตถุประสงค์แต่ละบริษัทไม่เหมือนกันบางบริษัทแค่ไว้ปรับความเป็นกรดเป็นด่างของดิน แล้วเติมแคลเซียมแมกนีเซียมให้กับดิน ซึ่ง ตัวปรับความเป็นกรดเป็นด่างให้กับดินเติมแคลเซียมแมกนีเซียมไม่ได้ทำให้พืชใบเขียวใบงามดินดีนะครับ วัตถุประสงค์ของเกษตรกรที่จะเอาไปใช้ต้องชัดเจนนะครับว่าต้องการแค่ปรับความเป็นกรดเป็นด่าง หรือต้องการความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินนะครับ ถ้าเป็นเม็ดขาวๆนี่ส่วนใหญ่จะเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมโดโลไมต์ปั้นเม็ดสีขาว ดินมานดินขาวปั้นเม็ดมาปรับความเป็นกรดเป็นด่างของดินเฉยๆนะครับแต่สารปรับปรุงดินปรินทองเนี่ย 2 in 1นะครับปรับความเป็นกรดเป็นด่างให้กับดินและยังเติมอินทรีย์ให้กับดินด้วยนะครับ นี่นะครับ นะครับ คือผมมองว่า พืชยางพาราสมัยก่อนราคาดีมากนะครับ สมัยราคากิโล150 บาทเนี่ย ในกรุงเทพเนี่ยไม่มีคนขับแท็กซี่เลยนะครับ แท็กซี่ล้างเลยนะครับ <laughs> กลับบ้านเบิดคนอีสานกลับเมื่อกรีดยางราคาดีมาก แต่เดี๋ยวนี้นะทิ้งสวนยางเข้ากรุงเทพหมด มาเจอภาวะวิกฤตแบบนี้โควิดแบบนี้ตกงานก็เยอะนะครับ แต่คราวนี้คนกรีดยางเนี่ยทางรอดจริงๆคืออะไรนะครับ ผม อยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับ คือบางท่านอาจจะไม่เชื่อว่าการทำนอกตำราเนี่ยประสบความสำเร็จจริง นะครับ นอกตำรานะครับ อันนี้นอกตำราเพราะว่าสกย.กรมวิชาการเกษตรเขาบอกว่าการกรีดยางเนี่ยเดือนตุลาเนี่ยเดือนกุมภาเนี่ย พอกุมภาเนี่ยปิดหน้ายาง มีนาเมษาพฤษภาเนี่ย แทบไม่มีรายได้นะครับ แทบไม่มีรายได้เลยนะครับ ไม่มีรายได้เพราะปิดหน้ายาง นะครับ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ เรามาแลกเปลี่ยนดูนะครับ คือยางพาราเนี่ยส่วนใหญ่ จะเป็นลักษณะของ การถ้าไม่ให้ปุ๋ยเลยเนี่ยมันไม่ใช่พืชธรรมชาตินะครับ เหมือนต้นไม้ป่าธรรมชาติ ไม้เต็งไม้ลัง พอไม้ประดู่พอจะหากินอาหารธรรมชาติได้ครับ เขาจะหาอาหารธรรมชาติไม่ได้ เขาก็จะ มีการทิ้งใบทิ้งกิ่งต้นโทรมยืนต้นตายนะครับ ถ้าคนไหนกรีดไปเรื่อยโดยไม่ได้ให้ปุ๋ยเลยเนี่ยหน้ายางเขาจะบาง แล้วบางแล้วก็กรีดหน้ายางเป็นเม็ดทราย สุดท้ายหน้ายางตายนะครับ กรีด10กว่ามีด เต็มถ้วยถึงจะได้ไปขายไหมครับ ที่ผมแนะนำเพราะอะไร ผมแนะนำเกษตรกรที่ใช้ปุ๋ยปลานิลทองเนี่ยในปลานิลทองมีเคมีอินทรีย์นะครับ ก็ ใช้อัตราส่วน1กระสอบต่อไร่ ถ้าให้ดีเนี่ย1กิโลต่อต้น การใส่ผมไม่อยากให้หว่าน เวลาฝนมาผมเสียดายนะครับ อยากให้ขุดแขนหนึ่งวาหนึ่งระหว่างต้น ใบเขาถึงตรงไหนให้ขุดตรงนั้น นะครับ ดูว่าหน้ายางจะหนาไม่ฝืนมีด การกรีดนี่น้ำยางไหลเยอะนะครับ2มีด3มีดเต็มถ้วย การทำ ยางก้อนเศษยางเนี่ยเขาจะทำเป็นลูกบอลนะครับ พอเต็มถ้วยแล้วก็จะพลิกข้าง แล้วก็เติมให้เป็นลูกบอลนะครับ นี่ฉะนั้นประมาณ5วัน ได้ขายแล้วครับ จากที่เราเคยกรีดเนี่ย10มีด12มีด อย่าลืมนะครับ เวลากรีดยางเนี่ยเขาก็จะแนะนำ2พัก1บางคนก็3พัก1คือ2พัก1ก็เหมือนว่าเดือนหนึ่งเนี่ย30วันกรีด20วันพัก10วัน ถ้าใช้ปุ๋ยปนินทองเนี่ยการกรีดนี่นะครับ กรีด 5 มีดนี่เต็มถ้วย เป็นก้อนเป็นลูกบอลแล้ว ในเดือนหนึ่งเนี่ยกรีด 20 วันเราจะได้ 4 ก้อน ถ้ามียางพาราพันต้นเนี่ยเราจะได้ 4,000 ก้อน การไปขายเนี่ยผมเชื่อว่าได้เงินเยอะกว่า คนที่ไม่ยอมใส่ปุ๋ยหรือว่า ใส่ปุ๋ยเคมี ซึ่งเคมีปลดปล่อยได้เร็ว ก็จะหมดฤทธิ์ประมาณสัก 40 วัน 50 วันหมดฤทธิ์แล้วก็จะกลับมาหน้าน้ำยางไม่มีเหมือนเดิมใช่ไหมครับ แต่ปุ๋ยปลานิลทองนี่น้ำยางเนี่ยไม่ตกนะครับ ถ้ากรีดแบบ 10 กว่ามีดเต็มถ้วยเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยต้นยางต้นนี้จะได้แค่ 2 ก้อน ถ้ามีพันต้นก็จะได้ประมาณ 2,000 ก้อน คน 2,000 ก้อนกับ 4,000 ก้อนเนี่ยใครจะได้เงินเยอะกว่ากันนะครับ ข้อจุดประเด็นใหญ่ของที่ผมคุยวันนี้ยางพาราเนี่ยจะบอกว่าราคา ถูกแต่ก็คุ้มในการจัดการดีกว่าปลูกพืชไร่ปลูกมันปลูกอ้อยนะครับ เพราะว่าเรากรีดเอาอย่างเดียวใช่ไหมครับ การดูแลการจ้างรถไถไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีนะครับ ถ้าใช้ปุ๋ยปลานิลทองช่วงต้นฝนปลายฝนก็อย่าให้ปลายมากนะครับ กันยาใส่ได้แล้ว หรือต้นตุลาก็ใส่ได้แล้ว เพราะว่าบางปีฝนไม่มาเลยนะ เนี่ยใส่ได้เลยนะครับ ขุดกบได้เลย ถ้าได้ใส่2รอบงี้ เดือนกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎากรีดตลอดเลยครับ ไม่ต้องพักหน้ายางนะครับ หน้ายางไม่ตาย นะครับให้ดูได้เลยเกษตรกรส่วนใหญ่ ถ้าไม่หยุดกรีดก็จะเป็นน้ำใสๆแต่ของเรามีน้ำยางเหมือนเดิมนะครับถ้าคนไหนที่มีสวน มีคนกรีดให้เนี่ยถ้าเว้นระยะ3 เดือน 4 เดือนเนี่ยเขาหนีหมดเลย เขาหนีไปทำอาชีพอื่น ถึงฤดูกาลจะกรีดเขาไม่กลับมานะครับ เพราะเขาไม่มีรายได้ช่วงปิดหน้ายาง ผมแนะนำว่าถ้าได้ใช้นะครับ การกรีดหน้ายางไม่ต้องปิดหน้ายาง กลุ่มปลานิลทองที่อยู่บึงกาฬเนี่ย เขาบอกเลยว่า กรีดทุกเดือน ลูกค้าที่อยู่อำเภอ อะไรนะอยู่จังหวัดน่านเนี่ย นะครับสันติสุขนะครับ อันนี้ก็กรีดไม่เคยได้หยุดไม่เคยปิดหน้ายางเลย แล้วหน้ายางไม่มีตายเห็นไหมครับ อยากให้ลองนะครับ ที่ผมพูดนี่อยากให้ลองนี่ในวิกฤตมีโอกาสนะครับ หลังจากปักดำนาเสร็จหว่านซัดปรับปรุงดิน 5 ถึง 7 วันเขียวเขียวเขียวงามมากครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ราคายางก้อนยางถ้วยตอนนี้ 18 บาทครับ <laughs> ขอบคุณมากนะครับยังดีอยู่หน่อยนะ18 ถ้ามันลงไป 16 โอ้ลำบากนะครับ เห็น ผลมากนะครับ ปลานิลทอง สวนมะนาวลูกใหญ่ครับ ทุเรียนแถวเซิงสางปลูกได้ผลดีครับ ลูกใหญ่รสหวานมากครับ ใช้ตอง9นะครับ ตามด้วย730นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ราคายางก้อน 18 บาท สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ปลูกมะนาวนะครับ ถ้าปลูกมะนาวเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ใช้ตอง9นะครับ 999 จะได้ทั้งดอกได้ทั้งบำรุงใบสะสมอาหารด้วยนะครับ สอบถามได้นะครับเพราะว่าการทำเกษตรไม่มีอะไรผิดอะไรถูกครับ อ่านตำรามาทำก็ขาดทุน ผมว่าส่วนใหญ่เนี่ย สู้คนลองผิดลองถูกไม่ได้ เพราะว่าตัวแปรมันเยอะ บางพื้นที่ก็จะเป็นดินเหนียว บางพื้นที่ก็เป็นดินทราย อากาศความชื้นอากาศก็ไม่เหมือนกัน ความร้อนของแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกัน มิฉะนั้นบางพื้นที่ปลูกแล้วตาย บางพื้นที่ปลูกแล้วได้ผลนะครับ ขนาดสวนติดกันยังผลผลิตได้เหมือนกันเลยครับ เชื่อไหมครับ ยางพารานี่แหละครับ ผมบอกว่าในวิกฤตมีโอกาสลองทำดูนะครับ ผมอยากจะให้ช่วยแชร์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าคนปลูกยางนี่อย่าเพิ่งสิ้นหวัง ผมเชื่อว่าการกรีดเนี่ยราคา 18 บาทเนี่ยไปได้ครับ ไปได้นะครับ หน้ายางตายไม่มีนะครับ การันตีไม่มีสักต้น สวนของบริษัทเนี่ยไม่มีหน้ายางตายสักต้น กรีดไม่มีวันหยุดหรอกครับ ไม่มีว่าพักหน้ายางนะครับ อยากให้ลองดูนี่คือมิติใหม่ของปุ๋ยนะครับ บางท่านจะเคยใช้เคมี กรีดแล้วมันไม่มีน้ำยาง มันจะเป็นน้ำใสๆลองเปลี่ยนมาเป็นปลานิลทอง730ดูนะครับ ผมมองว่าการทำเกษตรทุกวันนี้นี่ต้องใช้ความรู้มากขึ้น ใช้หลักวิชาการมากขึ้นนะครับทำไมชาวนาญี่ปุ่นเขาถึงรวย เขาทำนาแบบประณีตนะครับ คือไปดูที่เมืองฮอกไกโดเนี่ยครับ เวลาเขาทำนาเนี่ยเขาก็จะมีวัวนม เขาจะตัดหญ้าตามคะนามาให้วัวนม ฟางเขาเนี่ยเขาจะอัดก้อนมาไว้ให้วัวนม วัวนมขับถ่ายเขาจะเอาปุ๋ยคอกของวัวนมเนี่ยไปลงนาข้าว ไปลงนาข้าว การที่เอาปุ๋ยอินทรีย์ใส่เยอะข้าวเขาถึงนุ่มข้าวเขาถึงเหนียว ข้าวเขาขายราคาแพงมากนะครับ นี่คือประเด็นหนึ่งที่ข้าวของเรานี่ทำเอาปริมาณอย่างเดียว แต่คุณภาพไม่ได้ ของเขาเขาไม่ได้ทำมากนะครับ แต่ผมมองว่าข้าวของไทยเหมือนข้าวหอมมะลิเนี่ยครับ กลิ่นหอมไม่แพ้ใครในโลกนี้นะครับ แต่ถ้าเราทำไม่ต้องทำมากหรอกครับ ขอให้มันนุ่ม ขอให้มันหอมนะครับ ส่วนใหญ่เราใช้เคมีมานาน ความนุ่มมันไม่มี เวลากินข้าวกล้อง หอมมะลิเนี่ยหอมอยู่แต่มันแข็ง ทานแล้วมันไม่อร่อยนะครับ ผมมองว่าการทำเกษตรเนี่ย ต้องทำเกษตรที่ประณีตขึ้น ราคาก็ต้อง ก็ต้อง สมเหตุสมผลนะครับ เพราะอะไร เพราะเราต้องทำข้าวที่ปลอดภัย คือไม่ต้องทำมาก เน้นที่คุณภาพ ต้องใส่อินทรีย์เยอะๆนะครับ มิฉะนั้นเวลาเราทำนาเนี่ยเราลองดูซิว่าปุ๋ยยี่ห้อนี้ ข้าวออกมาหอมไหมข้าวออกมานุ่มไหม ปุ๋ยยี่ห้อนี้เอามาใช้แล้วเป็นยังไงข้าวหักไหมข้าวเต็มไหมหอมไหมนุ่มไหม มิฉะนั้นทุกวันนี้การทำเกษตร อย่าคิดว่าทำเอามากอย่างเดียว ถ้าคุณภาพไม่ได้ สุดท้ายก็ กลายเป็นราคาไม่ได้เหมือนเดิม เหมือนไม้ผลเนี่ยครับ ไม้ผลนี่เห็นชัดๆนะครับ ข้าวก็เหมือนกันนะครับ ถ้าข้าวที่ยี่ห้อไหนทานแล้วอร่อยเนี่ยเขาจะจำเลยยี่ห้อไหน ถ้าไปกินยี่ห้อ อื่นแล้วมันแข็งเขาจะเลิกกินนะครับมิฉะนั้นผลไม้ก็เหมือนกัน ทุเรียนเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยคนปลูกทุเรียนฆ่าตัวตาย คือขอให้เป็นลูกทุเรียนขายให้หลงไปเลย ขายให้พ่อค้าคนกลางไปเลย เวลาเราไปซื้อทานตามตลาด เราก็ไม่รู้เรามาจากสวนไหน บางลูกก็อร่อย บางลูกก็เนื้อน้อยแล้วก็ไม่อร่อย สีขาวซีดใช่ไหมพูมันต้องเป็นสีเหลืองทองนะครับรสชาติดีเนื้อเยอะเห็นไหมครับ นี่คือต่อไปนี่ต้องทดลองนะครับว่า ใช้ปุ๋ยยี่ห้อนี้ รสชาติออกมาโอเคไหม ใช้ปุ๋ยยี่ห้อนี้รสชาติออกมาเป็นยังไง เหมือนปลูก ฝรั่งนี่ครับฝรั่งนี่เขาต้องเอา เปรี้ยวหวานเค็มนิดๆนะครับ รสชาติต้องกรอบนะครับ เวลาเรากินฝรั่งรสจืดชืดเลยไม่มีใครอยากนะครับ ไม่อยากรับประทานนะครับ หรือรับประทานเข้าไปแล้วมันเหนียว เคี้ยวยากนี้ก็ไม่มีใครอยากรับประทานนี่ฉะนั้น ผมมองว่าการทำเกษตรต่อไปนี้ ไม่จำเป็นต้องทำเยอะ ไม่ต้องเป็นพึ่งพ่อค้าคนกลางเพราะยุคออนไลน์นะครับใครๆก็ซื้อของทางโทรศัพท์หมดแล้วครับเดี๋ยวนี้ผ่านโทรศัพท์หมด การโฆษณาทางโทรศัพท์ก็ง่ายทางเฟซทาง YouTube เว็บไซต์เราพิมพ์เข้าไป เราก็เปิดเว็บไซต์เป็นฝรั่งปลอดสารหรือฝรั่งปลอดภัย อย่างนั้นเราต้องถ่าย story มาเราไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้ยาคุมหญ้าเอาไปส่งวิเคราะห์ได้ เมื่อเราสามารถแต่งรสชาติได้ควบคุมรสชาติได้ทำไมเราจะขายออนไลน์ไม่ได้ทำไมเราจะไปวางขายไม่ได้ตามห้างสรรพสินค้าติดสติ๊กเกอร์ชื่อเรา คนทานแล้วก็จะถามหาว่าฝรั่งต้องยี่ห้อนี้ เคยเห็นไหมครับ ทุกคนก็จะบอกว่าฝรั่งกิมจูฝรั่งอะไรบ้างถูกไหมครับ แต่ครั้นี้เราเน้นที่สวนเราเลย ฝรั่งกิมจูเหมือนกันแต่ถ้าเจอปุ๋ยที่มันไม่ดีมันก็ไม่อร่อยนะครับ นี่ฉะนั้นผมมองว่าเกษตรต่อไปต้องเป็นเกษตรปานีตต้องเป็นเกษตรที่มีคุณภาพ ไม่ต้องทำเยอะ เหมือนฝรั่งถ้าเราไปซื้อตามท้องตลาดกิโลหนึ่ง15 บาท 20 บาท ถ้าเราจะขายกิโลละ50 บาทได้ไหมครับ ได้ผมเชื่อว่าได้ ถ้าฝรั่ง รับประทานแล้วหวานกรอบ อมเปรี้ยว อมเค็มนิดหน่อย มันต้องได้3รสและกรอบด้วย อันนี้นะครับผมเชื่อว่า คนซื้อก็จะปากต่อปาก ต่อไปเนี่ยเราไม่ต้องทำเยอะเห็นไหมครับ ต้องทำคุณภาพทางรอดจริงๆนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ได้ยินเสียงเขียดร้องบรรยากาศดีมากครับพ่อใหญ่ <laughs> วันนี้อยู่ข้างบ้านนะครับ อยู่นอกบ้านไม่ได้อยู่ในบ้านนะครับ อยู่นอกบ้านวันนี้ ก็ ธรรมชาติ ข้างบ้านนี้ก็จะเป็นบ่อปลา มีเสียงกบเสียงเขียดนะครับ <laughs> บรรยากาศแต่วันนี้อากาศอบอ้าวร้อนอบอ้าวนะครับ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า แต่ผมก็อยากให้ตกนะมันแรงมาก ไม่รู้ว่าปีนี้ราคาข้าวจะเป็นยังไงนะครับท่านไหนที่มีแหล่งน้ำต้องสูบก็ต้องยอมสูบครับ สูบไว้เผื่อฝนมาจะได้ไม่ตาย ถ้ามันตายเยอะเนี่ยข้าวนาปีเนี่ยเป็นข้าวที่คนชอบกิน ไม่ว่าเป็นข้าวเหนียวนะครับ นาปีเนี่ยเขาจะนิยมกิน ถ้าเป็นนาปังเนี่ยเขาจะไม่กินกัน ข้าวนาปีราคาจะดีนะครับ แต่ผมมองว่าปีนี้แล้งเยอะบางพื้นที่เสียหายเยอะ ข้าวอาจจะได้ไม่เยอะนะครับ ปีนี้ต้องดูแลให้ดีนะครับ ปุ๋ยปลานิลทองเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ออกมานะครับถ้าท่านได้ยินหัวเชื้อปลานิลทองอะมิโนพาวเวอร์ตัวนี้เนี่ยซองหนึ่ง50 บาทนะครับเป็นอะมิโนนะครับเป็นจุล ธาตุรองธาตุเสริมมิฉะนั้นเอาไปใช้ได้กับน้ำประมาณสัก100 ลิตรถึง200 ลิตรนะครับ ใช้ร่วมกับฮอร์โมนได้ใช้ร่วมกับปุ๋ยน้ำได้ หรือใช้ร่วมกับ ยาฆ่าแมลงได้ ตัวนี้จะเป็นอาหารทางด่วนช่วยเรื่อง ต้นไม่โทรมช่วยต้านทานโรคแมลงได้ดีนะครับ แล้ว บางท่านก็อาจจะได้ยินทางวิทยุนะครับ ที่เป็น ฮอร์โมน ปลานิลทองนะครับ ฮอร์โมนปลานิลทอง เป็นเอนไซม์ที่ไปย่อยโปรตีนนะครับ ออกมาแล้วจุลินทรีย์เราไม่ได้น็อกไม่ได้ฆ่าเชื้อนะครับ ในขวดนี้เป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิต แล้วก็เป็นอาหารทางด่วน เติมสาหร่ายทะเลเข้าไปนะครับ สาหร่ายทะเลนี่ก็จะไปช่วยเรื่องเป็นฮอร์โมนที่ช่วยกระตุ้นตาดอกกระตุ้นตาใบนะครับนี่ฉะนั้นตัว สาหร่ายทะเลก็จะช่วยเรื่องการต้านทานโรคแมลงได้ดีนะครับ แต่ตัวจุลินทรีย์นี้นะครับ ฉีดลงดินได้ให้ระบบในน้ำได้ก็เพื่อเติมจุลินทรีย์ให้กับดิน แต่ข้อดีจุลินทรีย์หลายสายพันธุ์นะครับ เวลาฉีดตามใบไม้ เป็นการให้อาหารทางใบ แต่จุลินทรีย์พวกนี้จะช่วยต้านพวกเชื้อแคงเกอร์ มะนาวส้มโอส้มเขียวหวาน หรือ ใบที่เกิดเชื้อรา หรือตามลำต้นของทุเรียนที่มักจะมีปัญหาเปลือกเน่า เน่าตามโคนต้นนะครับ จุลินทรีย์พวกนี้ช่วยต้านได้ดีนะครับ นี่ลองดูนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับ ช่องทางหาซื้อไม่ยากครับเข้าไปใน Google แล้วครับ พิมพ์ว่าปุ๋ยตราปนินทองบริษัท SP Farm กาฬสินธุ์จำกัดนะครับ ไปดูเลยผลิตภัณฑ์จะสั่งซื้อทางแอปพลิเคชัน ปุ๋ยปนินทองก็ไปที่ App Store นะครับ พิมพ์ว่าปุ๋ยตราปนินทอง เข้าไปโหลดขึ้นมาเหมือนโหลด Lazada เราโหลด Shopee นี่นะครับ มีส่วนลดทุกกระสอบตั้งแต่ 20 บาท 30 บาท 40 บาทนะครับ ผลิตภัณฑ์อยู่ที่นั่นนะครับ แล้วก็มี ทางช่องทางไลน์นะครับ ช่องทางไลน์ ก็จะมีตัว at sign ตัว S ตัว P เลข 9 5 ตัว เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับ พิมพ์คำว่าปุ๋ยปนินทองก็จะเห็น Line แอด คนที่ซื้อใน Line แอดเราเปลี่ยนโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นซื้อ 5 กระสอบปุ๋ยทุกสูตรของตราปนินทองเนี่ย เราแถม ฮอร์โมน สาหร่ายทะเลเข้มข้นตราปนินทองนะครับ ขนาด 500 ซีซีพร้อมสารจับใบ มูลค่า 425 บาท ถ้าท่านไปซื้อที่ร้านที่ร่วมรายการเขาก็จะจัดให้เลย ถ้าท่านไปซื้อร้านที่ไม่ได้ร่วมรายการ ก็ขอใบเสร็จมาถ่ายรูปกระสอบปุ๋ยมา แล้วก็ชื่อที่อยู่เราก็จะส่ง ให้ถึงบ้านไม่เกิน 5 วันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อ 10 กระสอบก็จะแถมขนาดอัตรา 1 ลิตรนะครับ พร้อมสารจับใบนะครับ แต่ถ้าซื้อตั้งแต่ 20 กระสอบขึ้นไป ถ้าร้านไหนเขาร่วมโครงการเขาก็จะมีส่วนลดให้ แต่ถ้าร้านไหนไม่มี เขาไม่ได้เข้าร่วมรายการเราซื้อเลยครับ เราก็ซื้อบิลมาถ่ายมาเราซื้อกี่กระสอบ 30 กระสอบเราก็ถ่ายกระสอบให้ดู ถ่ายหน้าธนาคารมา หน้าสมุดธนาคารมา ที่อยู่มาเบอร์โทรมา เราก็จะโอนส่วนลดนี้คืนให้ภายหลังนะครับ ในชั้นไม่ต้องห่วงนะครับส่วนลดเยอะแยะช่วงนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ผมด้วยนะครับ มีคำถามก็ถามกันได้นะครับ คุยกันได้นะครับอันนี้คุณประเสริฐ อ้อนวอนนะครับ ทุเรียนอายุ 2 ปีกว่าใช้สูตรอะไรดีครับ ปีแรกผมใช้ 12 cc 12 cc ก็ได้นะครับ แต่ตัว10 55 นี่ตัวนี้เป็นปุ๋ยพรีเมียมนะครับ 12 cc นี่ตัวแม่ปุ๋ยจะเป็นเกรดรองนะครับแต่อย่าลืมนะครับ ขอให้ใช้ร่วมกับสารปรับปรุงดินปนินทองนะครับ เนี่ยสารปรับปรุงดินปนินทองนี่ใส่เป็นถ้วยเลยครับ ส่วน 10 55 หรือ 12 cc อัตราการใช้ก็น่าได้ประมาณสักกำมือหนึ่งถ้า 2 ปีแล้วนะครับ สักกำมือหนึ่งนะครับ ใช้ไปเรื่อยนะครับ สังเกตดูเลยนะครับ การแตกใบแทงยอดจะดีมาก ใช้สารปรับปรุงดินรองพื้นหลุมปลูกพริกค่ะ อยากทราบว่าต่อไปใช้สูตรไหน ถ้าพริกผมแนะนำว่า เร่งการเจริญโตให้ใช้ตองเก้าเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะไปช่วยเรื่องตาดอก การแตกดอกจะติดลูกเยอะนะครับ การออกดอกจะออกทุกป้องเลยนะครับ แนะนำหน่อยนะครับ ใช้โดยไม่มีใครแนะนำ ได้ยินทางวิทยุอ๋อคุณชนทิชานะครับ ใช้ตองเก้านะครับ คือพวกพริกมะเขือแตงถั่วเนี่ยผมแนะนำใช้ 999 ปลานิลทองนะครับ ช่วงนี้ถ้าไปสั่งใน App Store แอปปลานิลทองเนี่ย ไป App Store พิมพ์คำว่าปุ๋ยปลานิลทองเนี่ยโหลดที่แอป จะมีส่วนลดกระสอบละ 30 บาทนะครับ ส่วนลดกระสอบละ 30 บาท แล้วก็ ส่งฟรีถึงบ้านด้วย จากราคา 720 ก็จะเหลืออยู่ 690 บาทนะครับ นะครับ 690 บาทนะครับ บริการส่งฟรีถึงบ้านด้วยนะครับ แล้วช่วงนี้สำหรับร้านค้าเราก็จะมี ฮอร์โมน แถมให้ด้วยนะครับ ร้านค้าเพราะว่าจะให้ฮอร์โมนไปเพื่อเอาไปใช้ในการ เป็นส่วนลดให้กับลูกค้าจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้านะครับ นี่ฉะนั้นร้านไหนที่ดูชมเราอยู่นะครับ ก็สามารถคุยกับ ฝ่ายขายเราได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ผมอยากให้แชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพราะอยากให้คนที่ทำเกษตรเนี่ยมีกำลังใจในการทำเกษตร คือทำเกษตรผมบอกว่ายังมีหวังอยู่นะครับ เป็นอาชีพอิสระ แต่พอเป็นอาชีพอิสระต้องบังคับตัวเองนะครับ เหมือนเราไปทำงานบริษัทตอกบัตรเข้าโรงงานเนี่ยเรายังตรงต่อเวลา แต่ทำเกษตรเนี่ยไม่ใช่ว่าสัปดาห์หนึ่งเราไปแค่ 2 วันนะครับ ต้องไปทุกวันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับไม่งั้นถ้าเราไม่ดูแลก็จะทำให้เราได้ผลผลิตต่ำทำให้เราขาดทุนนะครับ คือความมั่นคงมนุษย์คือจะต้องมีอาหารนะครับมิฉะนั้นผมมองว่าในการทำเกษตร เราจะปลูกพืชไร่อย่างเดียวก็คงลำบากมิฉะนั้นก็ต้องทำพวกผัก ปลูกไม้ผลด้วยมิฉะนั้นต้องทำหลายอย่าง เบื้องต้นเนี่ยก็คือมีหลังบ้านก็ยังดีนะครับ ถ้าตกงานเนี่ยเครียดมากๆไปลองขุดแปลงดูนะครับ มันจะลดอาการเครียดได้ ขุดแปลงปลูกผักก็เหนื่อยไม่มีเวลาคิดหรอกครับ ขุดแปลงปลูกพริก ปลูกมะเขือ ปลูกแตง ปลูกถั่วฝักยาว ตะไคร้ คือเวลาผักคะน้า ถ้าใครชอบกินผักอะไรก็ปลูก ชอบกินผลไม้อะไรก็ปลูกนะครับ เสร็จแล้วเบื้องต้นเราได้กินไม่ต้องซื้อนะครับ เหลือเรายังขายได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกท่านที่เข้า มาชมรายการผมนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ